กองทุนหมู่บ้านผสานความคิดแห่งประชารัฐ หนทางปฏิบัติเพื่อจัดรากฐานชุมชนให้แกร่ง เสริมสร้างพื้นฐานให้ทุกหมู่บ้านแข็งแรง ทุกหัวระแหงมีงบประมาณสร้างสรรค์ชุมชน หมู่บ้านของเราเข้าใจความหมายแห่งประชารัฐ ที่เคยติดขัด
สวัสดีครับ
ได้พัฒนาเดินหน้า
ผมนายทรงเกียรติหาคลัง
ติดผล
ผู้ใหญ่บ้านโนนแดง หมู่ที่1ตำบลโนนแดง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ครับผมได้รับตำแหน่ง ผู้ใหญ่บ้านมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 ได้รับการคัดเลือก ให้เป็นประธานกองทุนหมู่บ้านโนนแดงหมู่ที่1จากการคัดเลือกของสมาชิกกองทุนหมู่บ้านโนนแดงหมู่ที่1ในปี 2551 และก็ในปีพ.ศ. 2511 คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านตำบลโนนแดง ได้มีการคัดเลือกประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านตำบลโนนแดง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธาน จากปีพ.ศ. 2551 จนถึงปัจจุบัน ครับหลังจากที่ ตัวผมเองได้รับตำแหน่งประธานกองทุนหมู่บ้าน ก็ได้นำกลยุทธ์ของ ประธานและคณะกรรมการชุดเดิม นำมาบริหารจัดการและก็ปรับปรุง ในกลยุทธ์ต่างๆนะครับอย่างที่เช่น การสร้างความเชื่อมั่นและความโปร่งใสของคณะกรรมการเพื่อให้สมาชิกมีความเชื่อมั่น ครับสำหรับกิจกรรมเด่นของกองทุนหมู่บ้านบ้านโนนแดงหมู่ที่1ก็คือการออม ครับสำหรับการออมมีการออมสัจจะ2ประเภท ประเภทที่1ก็คือการออมสัจจะหรือว่าบัญชีที่2ที่กองทุนทุกกองทุนเรียกขานกัน กองทุนหมู่บ้านโนนแดงหมู่ที่1มีสมาชิกทั้งหมด177คน และก็มีการออมทุกวันที่27ของเดือน สมาชิกรายละ100บาท เป็นจำนวนเงิน 17,700 ต่อเดือน สมาชิกกองทุนได้ฝากเงิน สัจจะของบัญชีที่2ตั้งแต่ปี 2544 จนถึงปัจจุบัน เป็นเงิน 1,585,440 บาท นี่ก็คือยอดเงินของบัญชีในปัจจุบันของบัญชีที่2สำหรับโครงการ กระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่า บัญชีปลอดดอกเบี้ยหรือร้านปลอดดอกเบี้ย ในคณะบริหารของและก็กรรมการกองทุนหมู่บ้านโนนแดงหมู่ที่1ได้ ให้สมาชิกผู้กู้ฝากเงินสัจจะทุกวันที่ 20 ของเดือน โดยฝากขั้นต่ำ 200 บาท ต่อเดือน ก็เพื่อเป็นการประกันความเสี่ยงในด้านการ ชำระคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยในแต่ละปี และก็ในกองทุน หมู่บ้านบ้านโนนแดงหมู่ที่ 1 ไม่พักชำระหนี้ เพราะจะทำให้มีปัญหากระทบ มีการชำระคืนในตลอด 3 ปีที่ผ่านมา เพราะสมาชิกทุกท่านให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการ ขณะนี้เหลืออีก 2 ปี ก็ทำการลดต้นและก็ดอกเบี้ยตามนโยบายของทางสทบแห่งชาติและกองทุนหมู่บ้านครับ ครับสำหรับกิจกรรมของกองทุนบ้านโนนแดงหมู่ที่1นะครับมีกิจกรรมอยู่ 2 กิจกรรมก็คือ 1 การออม นะครับก็คือได้รายงานไปเบื้องต้นแล้ว และก็กิจกรรมการปล่อยกู้นะครับสำหรับการปล่อยกู้ให้กับสมาชิก นะครับของกองทุนบ้านโนนแดงหมู่ที่ 1 ไปประกอบอาชีพ ที่ประสบความสำเร็จก็ขอยกตัวอย่างนะครับมีประมาณ 4-5 รายนะครับสำหรับรายแรกนะครับก็คือนายวิมานละครพล ซึ่งได้กู้เงินของกองทุนไปจำนวนเงิน 20,000 บาท ไปซื้อโคพ่อพันธุ์นะครับในการประกอบอาชีพ นะครับก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีผลผลิตในด้านการตลาดสำหรับโคพ่อพันธุ์ ของคุณพ่อวิมานละครพล สองนะครับก็คือ นางบังออนบุญทัน ซึ่งได้กู้เงินจำนวนประมาณ 40,000 บาทนะครับ ไปประกอบอาชีพค้าขายนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ มีการขยายโครงการไปอีกนะครับต่อเติมหลังจากที่เป็นเพิงเล็กๆนะครับ ก็ไปต่อเติมเป็นเพิงหลังขึ้นมาอีกนิดนึง สาม นะครับก็คุณพ่อประยงอุทโธ ซึ่งไปประกอบอาชีพตัดเสื้อผ้าหรืออุตสาหกรรมครอบครัวนะครับพร้อมกับภรรยาซึ่งประกอบอาชีพอยู่ด้วยกัน ซึ่งก็มีเงินทุนซึ่งได้จากกองทุนหมู่บ้านบ้านโนนแดงหมู่ที่1นะครับไปประกอบอาชีพจนถึงปัจจุบัน ในการตัดเย็บเสื้อผ้าหรืออุตสาหกรรมครัวเรือนของคุณพ่อประยงและคุณแม่บุญสดอุทโธ สำหรับ ข้าราชการบางท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์หรือว่าเจ้าหน้าที่ของเกษตรพัฒนาชุมชน ก็ มีการไปใช้บริการครัวเรือนนี้นะครับ ซึ่งเป็น ครัวเรือนดีเด่นก็ว่าได้ในการนำเงินของกองทุนเราไปประกอบอาชีพ เดี๋ยวเราก็จะพา ท่านคณะกรรมการและก็ทุกท่านนะครับที่ อยากจะเห็นว่าประสบความสำเร็จแบบไหนนะครับ จะพาทุกท่านไปชมผลงานของ สมาชิกที่ได้กู้ยืมเงินของกองทุนหมู่บ้านโนนแดงหมู่ที่1ไปประกอบอาชีพครับ
ผมนายวิมานนครพ้นครับ <coughs> ยืมเงินกองทุนหมู่บ้านมาเนี่ยก็เพื่อมาซื้อว่า มันก็ซื้อหลายตัวอยู่ผมซื้อก็เลยแต่ว่าง้อแม่ก็มี บานี้มา ได้ง้อแม่แล้วบานี้มันเลยก็ได้ผลอยู่หรอกง้อแม่ก็เลยบานี้ง้อ ผู้นี่ผมเลยว่าซ่อนไว้เพียงว่า บ่มีลูกเต้าส่งเงินมาให้เป็นค่าไฟค่าน้ำค่าอยู่ค่ากินค่าซื้อ เลี้ยงเท่าสองเท่าเนี่ย บัดนี้หมู่ลูกหมู่เต้าเขามีครอบครัวไปแล้วบัดนี้ก็ผมเลยเอามาผมมาเคยเลี้ยงแนวนี้มา โดนแล้วนะ
ครับ
ถ้าผมเป็นพันโรงอยู่ในโรงเรียนผมก็ซื้อมาเลี้ยงซึ่งผมพอได้กินน้ำมัน
อืม
เดือนหนึ่งสิก็ได้มือละเดือนละ10 กว่าตัวลางเทียก็ได้20 กว่าตัวสินะ
เคยมีประสบการณ์การเลี้ยงมาก่อน
นั่นล่ะ ครับครับการเลี้ยงมาก่อน
อืม
นั่นล่ะผมเลยมาเฮ็ดมาเรื่อยคันสุว่าคันเฮาบ่เฮ็ดไปลูกเต้าเขาก็มีครอบครัวแล้วมันก็สิส่งให้เขาบ่ได้กินคือเขาก็มีเมียมีนั่นแล้ว
อืมอืม
มานี่ผมก็เลยมาเฮ็ดจังซี่ผู้ใดก็โทรมา แต่ว่าแต่ตำบลละโทรมาบอกให้ไปเซิงจังซั่นลางมื้อเซิงมื้อละ4ตัว5ตัวจังซี่ครับ
อืม อืม
มานี่ก็เลยเลี้ยงไว้ก็พอได้อยู่ได้กิน
บัดนี้ อันนี้คืองัวหยังพ่อนี่
นี่งัว บาซินลูกผสมบามัน
บาซินผสมบามัน
ครับ
บาซินนี่มันสิได้หูยาว
มันจะได้หูยาว มันเป็นลูกกระทบบ้านเนี่ย
อืม อันนี้มันตอนซื้อมานี่จักปีแล้ว
ซื้อมาน้ำเขานี่ช่วงนั้นผมมาอยู่น้ำผมในปีกว่า ได้ปี3 เดือนนี่แหละ วันนี้ก็อยู่น้ำเขาเขาก็ซื้อมาแล้วล่ะแต่ว่ามันนี่มันอยู่น้ำเขานี่มันเป็นคอกบ่สมบูรณ์ แล้วมีแต่ เสาหัว ก็เลยไปซื้อได้ 52,000เนี่ย
ตัวนี้ซื้อมา52,000
ครับ
โอ้งัวงามครับนี่
ก็เลยมาซื้อเอาลูกเอาโตว่าคือยัง คนก็เห็นก็ เลยก็เสื่องนะเสื่องว่าลูกมันดีจังซั่นสิไปจังซี่
อืม
อันนี้นายห้อยเพิ่นละมายืนเฝ้าเบิ่งอยู่นี่ก็เลยมาหลายรอบหลายรอบละ
อืม ซื้อมานี่สิขายบ่นี่ ตัวนี้
โอ้ย แต่ว่าผมหาตัวรองบ่ทันได้แต่ว่าผมบ่ให้ขาดคือขาดบ่ได้
อ๋อขายบ่ได้
ครับ
ทำต้องมีตัวมาตะก่อนจั่งสิขาย
ตรงมีตัวสำรองมาสักวัน จังสิได้ขายมันไปนะ เขาก็บอกให้เบิ่งเอาเต้าเบิ่งแล้วส่งรูปมา ให้เบิ่งในโทรศัพท์มันผัดบ่งามปานใดนะก็ล่ะมันบ่เป็นทิ้งเขาเล่าข้างบ่ดีปานนี้ อันนี้ก็สิบ่นั่นน่ะ
เขาเอาไปเซิงในตัวจัก รอบจักบาทเที่ยวหนึ่ง
พันครับ
1,000รับประกัน
รับประกัน3 หลอด
สามหลอด
3 เทีย
สามเทื่อ
ครับ
ถ้าเซิงหลอดได้ไหมเนี่ย
บ่ได้รีดน้ำเสียจักเทีย
อ๋อไม่ได้รีด
ครับงวดรุ่นนี้เขาบ่ให้รีดน้ำเสียดอกมันบ่เก่งคือเขา เขาซื้อน้ำบ้านซื้อเขาบ่ได้ไปนั่นผู้เขา บ่อยากซื้อหลอดเขาก็เอาตัวนี้ไปใส่เสีย พวกคุมตามมาแถวสีบัวทองแถวหมู่นั้นก็ได้ไปซื้อประจำ
อืม มันนี่ รายได้ ประมาณจักบาท ต่อเดือนนี่
ต่อเดือนนี่เซิงสมมุติว่าเซิงนี่เอาต่ำสุดละได้8ตัวนี่เดือนหนึ่ง
ต่ำ
อืม
ประมาณ8 7 8 พัน
ขั้นต่ำ8ตัว
ครับ
โอ้อยู่สำบายเลยตัวนี้ อยู่สองเท่าสำบายเลยตัวนี้
<laughs> สองเท่าสำบายได้หัวหน้า
เออ ลูกค้าที่มากินเนี่ยเป็นลูกค้าประจำ
ค่ะ
หรือเป็นจังได
ค่ะส่วนมากอันดับหนึ่งก็คือลูกค้าประจำค่ะแล้วก็อันดับสองก็จะเป็นขาจรผ่านไปผ่านมาเที่ยวทางเสียละจ้า
อืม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 
ค่ะ
มีคนมาสั่งไปกินอยู่บ้าน
มีค่ะค่ะมีอยู่บ้านเฮานี่แหละค่ะหมู่บ้านเฮานี่แหละค่ะ
อ๋อ อันนี้คือ อันนี้คือครับ ขาประจำ
ค่ะขาประจำเพิ่นก็สิสั่ง
เป็น หยังเขาคือมาสั่ง
ก็เพิ่นเคยกินประจำแล้วก็รสชาติถูกปากเพิ่นจังซี่ล่ะค่ะ
อ๋อเจ็บปากคน ได้หมดเลยจักถ้วย ก๋วยเตี๋ยว
วันละ
วันละเท่าไหร่
ประมาณ15ค่ะ
15ถ้วยนี่ก็ไม่ต่ำ
ค่ะอย่างต่ำค่ะ
อย่างต่ำ ถ้วยจักบาท
ธรรมดา30พิเศษ40ค่ะ
450ต่อวันเนี่ยได้อยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม แล้วอย่างอื่นเด อะไรข้าวพวกนี้ข้าว
อาหารตามสั่งก็ได้อยู่ประมาณมื้อละ
ตามสั่ง
หม้อหนึ่งก็ประมาณ10จานค่ะ7 8 7 8แล้วก็ประมาณนี้แหละค่ะ7 8แล้วก็10ประมาณนี้แหละ
ประมาณ10จานอย่าง
ประมาณ10
ต่ำใช่ไหม
ค่ะ
จานละ
30เหมือนกันค่ะราคาเหมือนกัน
30 อ๋อโอเคก็ได้อยู่วันหนึ่งก็รายได้อยู่ประมาณ700
ไม่ทันค่ะ
ประมาณ 700
ยังบ่รวม เหมือนเลยนะคะเนี่ย <laughs> กำไรต้นหนึ่งหักออกเลย
ฮะ
รวมเหมือนละค่ะทั้งทุนทั้งกำไรละมือละนี่แหละประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้
ค่ะ
ก็น่าจะ700ถึง1,000นี่เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่ได้มือละ1,500ป่ะ
ก็ได้บ้างค่ะ ได้บ้าง
ย้ำเทศกาล
ค่ะ
แล้วอันพวกนี้เขาไปซื้อมาใส่
ตลาดบรบือค่ะ
ตลาดบรบือ
ค่ะ
สูตรเดี๋ยวเขาไปได้ไปเรียนมาบ่
บอค่ะขอจากพี่น้องค่ะ
อืมขอบคุณนะขอบคุณน้อง
ได้จากพี่น้องที่เพิ่นเคยขายมาเพิ่นก็บอกต่อๆมาจ้ะ
อืม ดีบ่กองทุนหมู่บ้านดีบ่
ของทุนหมู่บ้านก็ดีอยู่ค่ะ
ไปยืม อืม ไปยืมมาจากบาทก่อน แม่ว่าเรายืมมา40,000ได้เรายืมมาสองเที่ย
ค่ะ
40,000
ค่ะ
ยืมมา ลงทุน นี่ครอบครัวของ คุณพี่บางออน บุญทันเนาะ พอสิบอกรายได้ได้บ่ว่าเดือนหนึ่งมันจักบาท
มัน
เท่าไหร่ได้เนี่ย
ครับเดือนหนึ่งค่ะ มันก็บ่แน่นอนเนาะ บางเดือนมันก็ได้ 4,000 5,000อยู่กำไรมันเนาะ บางเดือนมันก็ บ่ถึงแล้วแต่ลูกค้าที่มาตัดครับ บาง เดือนมันก็ลูกค้าก็บ่หลายก็ได้น้อยครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
อืม
การตัดเนี่ยก็บ่แพงครับ
อืม
ชุดหนึ่งก็ สาวผ่ามาเองชุดหนึ่งชุดละ550
550
ครับผ่ามาเองแน่แต่ผ่าผมชุดหนึ่งก็แขนสั้น ชุดละ1,000
อืม
แต่แขนยาวชุดละ 1,500
อืม
ชุดจีกากีได้โมนี่
มันได้กำไรเยอะบ่พ่อ
ก็ได้อยู่แต่บ่ได้หลาย
ไม่ได้หลาย
ครับ <laughs> ครับผมเอาลูกค้า
เอาลูกค้าไปก่อนนี่คือ
ครับ
คติประจำใจคือว่า
ครับ
ให้ฝีมือดีแล้วเอาลูกค้าไปก่อน
ครับ เอาหน่อยได้หลายผมว่า
เอาหน่อยได้หลาย
คติของผม แต่งานผมก็ไปเรื่อยๆบ่ค่อยขาด เพราะว่าผมราคา
อืม
มันก็บ่นั่นเนาะราคาบ้านนอกเฮา
อืม บัดนี้คนมาตัดนี่ มาแต่ไสแน่ นอกจากโนนแดงแล้วมันมาทางอื่นมีบ่
มีครับ แถวนี่ละแถวใกล้นี่ ผมก็ว่าแม่นมาเกือบสุบ้านแล้วครับ
อืม
<laughs> ซุมครูซุมอบตคนธรรมดาก็มี
อืม ก็ถือว่าราคาบ่แพง
ครับ ครับราคาผมก็บ่แพง
ถ้า ถ้ามีคนสนใจอยากตัดเสื้อผ้าอีพ่อเนี่ย สิติดต่ออีพ่อทางไหน
ครับ ทางโทรศัพท์ก็ได้หรือที่
เบอร์โทรมีบ่
เบอร์โทรก็ 097 002 0768
097 002
ครับ7
0768
ครับ
อ้าวโทรมาหาอีพ่อไปก่อน บ่ว่าคันบ่โทรมามาถึงงานหลายเนาะโทรมาก่อนมาเตือนก่อน
ครับ ครับ
อยู่บ้านโนนแดงนะครับพี่น้องครับพี่น้องที่อยากจะมาตัดเสื้อผ้าตัดแบบชุดไหมชุดฝ้ายชุดข้าราชการชุดตัดได้เบิด
ความคิด
ครับ
ชารัฐพัฒนาทุกบ้านยืนนานเคียงคู่กองทุนหมู่บ้านเพื่อสานความสุขทั่วทุกถิ่นไทย